วันนี้แบบว่าไปเดินสายของแอนมาค่ะ จริงๆหนูไปเยอะมาก ไปเยอะมากจริง จริงๆซิกแบบว่าเสียดายเหมือนแบบเขาจัดคิวไว้ให้ใช่ไหมแต่หนูรู้สึกว่าอยากให้แบบนักแสดงหลายๆคนได้มีโอกาส ไปเดินสายด้วยเหมือนกัน <laughs> ไปแอบดูตู้ปลามาเหรอ ไม่ได้ไปแอบดูสิกไปทำธุระค่ะที่หอ เพราะว่าแบบจอดรถไว้ที่หอใช่ไหมแล้วก็เลยไปทำธุระ แล้วก็บังเอิญเห็นพอดี คือแบบทุกคนอะชอบแบบอ๋อเขามีงานต้องทำฮะใครมีงานต้องทำอ๋อใช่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 ประเด็นก็คือหนูว่างค่ะ ใช่หนูว่างเสมอมาและเสมอไปหนูก็เลยได้คิวอยู่คนเดียว อันนี้เป็นความจริง แต่เราเล่นนะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่าแต่ความจริงคือหนูว่างใช่ค่ะ <laughs> ใช่แล้วแบบทุกคนชอบแบบจำภาพหนูเป็นนักแสดงไปแล้วอะมิวสิกจะไปสายนักแสดงอะไรเงี้ยทุกคนหนูอยากจะบอกว่าหนูชอบการเป็นไอดอลมากนะทุกคน เหมือนทุกคนชอบแบบมิวสิกแบบจะไปเป็นสายนักแสดงเต็มตัวแล้วสินะอะไรก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ คือหนูอ่ะยังคงชอบการเป็นไอดอลมากๆค่ะหนูชอบมาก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 จริงๆเราก็ไม่เคยพูดเลยเนาะว่าแบบยังไงแบบเออเราออกไปแล้วแบบเรารู้สึกยังไงกับ บี เอ็น เค อะไรเงี้ยจริงๆแล้วหนูแบบชอบการเป็นไอดอลมากๆค่ะหนูบอกเลยว่าหนูจินตนาการวันที่ตัวเองแบบร้องแบบไม่ได้ร้องไม่ได้เต้นคิดไม่ออกเลยแต่ว่าหนูก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะแบบใช้ร่างกายหนักไปหน่อยแล้วแบบเข่าไม่ดี <laughs> เข่าไม่ดีตามเพื่อนจิ๊บไปติดๆเลยนะฮะแต่ว่ายังยังยังไหวอยู่แต่ก็ถ้าเกิดมากกว่านี้ก็ไม่น่าไหวแล้วค่ะ แต่หนูว่า point หลักๆมันคือแบบ อืมรู้สึกว่ามันตอนนี้วงเติบโตไปแบบไม่ได้แบบที่หนูไม่ได้คิดเอาไว้อะค่ะ อาจจะแบบมันไม่มันไม่ได้แบบอะไรนะ แต่ว่าแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบแบบเพลงแบบ I don't do this อะไรอย่างนั้นอะแบบ Hello みんなこんにちはอะไรอย่างนั้นก็ได้หนูแบบชอบอะไรอย่างนั้นมากๆอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยคาดหวังให้แบบมันมีเพลงแบบน่ารักหรือว่าต้องการให้วงแบบ I don't do this อะไรอย่างนั้นอะแต่ว่าพอแบบในเมื่อวงแบบเอออาจจะมาในเวที่แบบหนูรู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่เหมาะกับสถานที่นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าให้คนที่เขาได้ทำตามความฝันได้มาเดินต่อดีกว่าอะไรเงี้ยจะว่าไม่ J-pop ไหมหรอ ก็พูดยากเหมือนกันค่ะ แต่หนูรู้สึกว่าอัลบั้มของรุ่นหนึ่งอ่ะ มันอาจจะทำให้หนูกลับมารู้สึกแบบเดิมได้นะ หมายถึงแบบสัมผัสความรู้สึกที่มันเคยหายไปช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย ความที่ความรู้สึกที่แบบว่า I don't do this อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่าแบบวงไม่ดีนะทุกคน ทุกคนแบบวงเขาแบบทำอย่างเต็มที่แล้ว เขาพยายามจะแบบให้คนไทยเข้าถึงง่ายๆอะไรเงี้ย หนูก็เลยรู้สึกว่าแทนที่เราจะแบบให้วงเปลี่ยนเราเปลี่ยนดีกว่าไหมอะไรเงี้ย เราแค่ตามหาแนวที่เราชอบ ใช่ แล้วหนูก็รู้สึกว่าจริงๆเพลงแนวไอดอลหรือคนแบบว่าเข้าถึงยากด้วยแหละอืม